สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารจากทางกระทรวงการคลังมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ ซึ่งหลังจากที่มีการประกาศข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอลนะคะ หลายๆคนก็เลยสอบถามกันเข้ามา ว่าสามารถรับเป็นเงินสดได้ไหม จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ และเริ่มได้รับเงินกันเมื่อไหร่ ซึ่งสำหรับคลิปนี้นะคะนายก็นำข่าวสารมาจากกรุงเทพธุรกิจ ที่มีการแจ้งข่าวเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอลหรือว่าการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทล่าสุด เกี่ยวกับเรื่องของการลงทะเบียนเงื่อนไข และจะมีเพียงกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นที่สามารถแลกรับเป็นเงินสดได้ค่ะซึ่งสำหรับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอลหรือการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทล่าสุดนะคะ คณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตก็ได้มีการประชุมครั้งล่าสุดไปเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2567 โดยได้เห็นชอบกรอบหลักการโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งมีจุดประสงค์ในการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการส่งเสริมให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนในพื้นที่ช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพแล้วก็ยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่พี่น้องประชาชนที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือทั้งกลุ่มเปราะบางหรือว่าเกษตรกรรวมถึงทุกกลุ่มที่อยู่ในเงื่อนไขนั่นเองค่ะโดยสำหรับเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทใครจะได้บ้างนั่นก็คือกลุ่มเป้าหมายของเงินดิจิตอลตรงนี้นะคะจะมีประชาชนที่สามารถจะได้รับเงินเพื่อเข้าร่วมโครงการนี้ 50 ล้านคนโดยจะมีเกณฑ์ก็คืออายุจะต้องเกิน 16 ปีณวันที่มีการลงทะเบียนและไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทต่อปีภาษีและมีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์หรือสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันจะต้องไม่เกิน 500,000 บาทโดยเงื่อนไขการใช้จ่ายเงินดิจิตอลวอลเล็ตระหว่างประชาชนกับร้านค้าจะสามารถใช้จ่ายเชิงพื้นที่ในระดับอำเภอโดยกำหนดให้ใช้จ่ายกับร้านค้าขนาดเล็กตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดเท่านั้นส่วนระหว่างร้านค้ากับร้านค้าตรงนี้ไม่มีกำหนดเงื่อนไขการใช้จ่ายเชิงพาณิชย์ระหว่างร้านค้ากับร้านค้าในระดับอำเภอและขนาดของร้านค้าการใช้จ่ายเงินสามารถใช้จ่ายได้หลายรอบโดยรอบที่ 1 จะเป็นการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าขนาดเล็กเท่านั้นต้องเป็นตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดด้วยนะคะแต่ตั้งแต่รอบที่ 2 ขึ้นไปจะเป็นการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้าโดยไม่จำกัดขนาดร้านค้าส่วนประเภทของสินค้านะคะทุกประเภทสามารถใช้จ่ายผ่านโครงการได้หมดยกเว้นอบายมุขน้ำมันบริการแล้วก็ออนไลน์ส่วนสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์จะกำหนดเพิ่มเติมก็อาจจะมีตามมาจากนี้นะคะคุณสมบัติร้านค้าที่สามารถถอนเงินสดจากโครงการจะต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีเพราะฉะนั้นจะมีเพียงกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้น ที่สามารถถอนเป็นเงินสดหรือว่าแลกเปลี่ยนจากเงินดิจิตอลเป็นเงินสดนะคะ ก็คือร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีเท่านั้น จะเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ภาษีเงินได้นิติบุคคลได้หมดนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของการลงทะเบียนเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท ตรงนี้เนี่ยก็จะใช้ระบบซูเปอร์แอปของรัฐบาล โดยจะใช้งานผ่านระบบที่พัฒนามาแล้วสามารถใช้จ่ายกับธนาคารอื่นๆ ในลักษณะของ Open Loop ได้ แหล่งเงินนะคะ ตรงนี้ก็รัฐบาลก็คาดว่าจะมาจากแหล่งเงินงบประมาณประจำปี 2568 รวมถึงการดำเนินโครงการผ่านหน่วยงานของรัฐบาล แล้วก็การบริหารจัดการระบบเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะคะก็คาดว่าจะมีการเปิดให้พี่น้องประชาชนลงทะเบียนได้ภายในไตรมาสที่ 3 ของปีก็คือช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหาแล้วก็กันยานั่นเอง ส่วนที่บอกว่าจะเริ่มใช้จ่ายเงินได้เมื่อไหร่นะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นในช่วงไตรมาสที่ 4 ก็คือเริ่มตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาคมนะคะ เงินจะโอนเข้าให้กับพี่น้องประชาชนภายในสิ้นปีนี้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับเงินดิจิตอล 10,000 บาทตอนนี้ก็ออกมาค่อนข้างแน่ชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ยังไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้สำหรับกลุ่มพี่น้องประชาชนทั่วไปจะสามารถแลกเปลี่ยนจากเงินดิจิตอลเป็นเงินสดได้เฉพาะกลุ่มที่เป็นร้านค้าเท่านั้น และสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ